คือตอนที่พี่แบบรู้พี่ยังรู้สึกแปลกใจเลยว่ามารีญาเนี่ยเหรอเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองโดยเฉพาะรู้สึกว่าตัวเองไม่สวยอะ <laughs> จริงเหรอ
จริงค่ะ ช่วงเวลาที่กำลังจะเป็นสาว เราก็เหมือนเปรียบเทียบตัวเองกับคนรอบข้างเราและเรามีความสูงผอมยาวกับเพื่อน
อือฮึ
เพื่อนๆแบบเริ่มมีเอวมีมีอก แต่ว่าเรายังแบบของเรายังไม่มา รู้สึกไม่มั่นใจกับเรื่องที่เกี่ยวกับคนที่เราชอบหรือว่าเรื่องแบบโรแมนติกอะค่ะเรา
อือฮึ
เราไม่สามารถเหมือนสิ่งที่เราเห็นในนิตยสารด้วยหรือในหนังด้วยอะค่ะไปเรียนมหาลัยอะค่ะเริ่มแบบเหมือน explore ตัวเองมากขึ้นเริ่มมั่นใจมากขึ้นนะคะแต่ว่าพอมาประกวดอะค่ะมันเป็นช่วงเวลาที่เรา
ตอนเป็นตอนเป็นนางงามได้เหรอ
ตอนเป็นนางงามเลยอะค่ะเป็นช่วงเวลาที่แปลกมากคนให้นิยามว่าแบบผู้หญิงสวยที่สุดในประเทศไทยอะไรแบบนี้ค่ะแล้วรู้สึกโอ้โหเราต้องมาเปรียบเทียบตัวเองกับตัวเองในภาพของคนอื่น
อืม
และรู้สึกเป็นอะไรที่แบบเหนื่อยมากๆเลย
อืม
อืม
รู้สึกว่าเราไม่สามารถเติมเต็มคำนิยามนั้นได้ค่ะจริงๆแค่สองปีที่ผ่านมาค่ะหลังจากอายุยี่สิบแปดอะค่ะยี่สิบเก้า สามสิบนี่แหละค่ะที่รู้สึกเริ่มแบบมั่นใจในตัวของตัวเองว่าโอเคนี่เป็นตัวเราอะไม่ได้เปรียบเทียบกับคนอื่นแล้ว
อืม
และตอนที่เราหยุดเปรียบเทียบอะค่ะนั่นเป็นโมเมนต์ที่รู้สึกเหมือนเราปลดปล่อยอะไรสักอย่าง
ค่ะ
ซึ่งแต่ก่อนไม่เคยรู้สึกอย่างนั้น
มันอาจจะด้วยคำว่าตำแหน่งมันเลยมีความกดดันและคาดหวัง
มากๆเลยค่ะ
พี่จะถามย้อนไปกับ moment ตรงนั้นน่ะอ่ะพี่รู้มันเป็น
อือฮึ
moment ที่ยิ่งใหญ่มากในชีวิต
อือฮึ
มันมีผลกับเรื่องของความมั่นใจเราซ้ำเติมลงไปหรือว่ามัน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 เป็นยังไง
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เมียต้องฝืนตัวเองด้วยค่ะเหมือนในหัวเราคือ fake it till you make it ทำเหมือนตัวเองมั่นใจ
อืมอืม
ออกไปสง่างามยืนตรงแล้วพอเราทำแบบนั้นจริงๆอะค่ะมันก็เหมือนแบบหลอกตัวเองนิดนึงให้รู้สึกมั่นใจขึ้นจริงๆอะค่ะก็เลย
แปลว่าช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่เราอยู่ในช่วงของความไม่มั่นใจกำลัง
ค่ะเหมือนเหมือนเป็นช่วงที่เรายังแบบเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองอยู่อะค่ะ
อืม
อืม
ถ้าดูแบบพวกสัมภาษณ์ของเมียช่วงนั้นนะคะเป็นช่วงที่เมียบอกตัวเองว่าเอ่อเป็นช่วงที่เราหลงมากๆเลยในชีวิต
หลงทางถูกไหม lost
หลงทางค่ะเพื่อที่จะหาตัวเองได้
อืม
แล้วหนึ่งเส้นทางที่ได้หาตัวเองก็คือการที่เข้ามาประกวดอะค่ะ
อืม มันเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต
ใช่ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นมันมันไม่ได้เป็นสิ่งผิดหรือเราต้องรู้สึกแย่
ค่ะ
เวลาเราหลงทางเสมอไป
อือฮึ
ใช่ไหมมันเพื่อมันเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตเหมือนกับความไม่รู้อะเราต้องไม่รู้ก่อนรู้อะ
ค่ะ
สิงห์รู้ไหมคะว่ามารีญาเป็นแบบนี้
รู้ครับก็ช่วงสองปีมานี้ก็คือเห็นเขาเติบโตมาตลอดนะแล้วในตอนแรกๆเราก็ภูมิใจที่ได้รับบทคล้ายๆเหมือนพี่ชายด้วยซ้ำ
อืม
ในสิ่งที่เขากำลังเติบโตอยู่เพราะเรารู้สึกเราผ่านอะไรคล้ายๆกันมาทุกวันนี้ก็เห็นว่าเขาพบตัวเองมากขึ้นเยอะแล้วเจอสมดุลมากขึ้นเยอะแล้วแต่ว่าในอนาคตมันก็มีความเปลี่ยนแปลงต่อไปได้เรื่อยๆอยู่แล้วไม่ว่าเขาจะเติบโตไปแบบไหนเราก็เราก็อยาก support เขา
มารีญาบอกว่าสิงห์ก็เป็นคนที่มีส่วนช่วยทำให้มั่นใจในตัวเองมากขึ้นด้วยวิธีการแสดงความชื่นชม
เขาก็เป็น support system อันหนึ่งของเราแล้วการที่เขาให้ support เรื่อยๆค่ะมันก็ทำให้เรามีส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามั่นใจแน่นอน
อืม